เติ้ล ธนพลเปิดใจเล่าถึงชีวิต เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มคนดัง ที่เคยโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีสำหรับเติ้ล ธนพล แต่แล้วชีวิตของหนุ่มคนนี้ก็พลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ หลังต้องโทษจำคุกในคดีลักไฟหลวงมาใช้ท่ามกลางความตกใจของแฟนคลับที่ติดตาม ล่าสุดเติ้ลได้ออกมาร่วมพูดคุยในรายการ Club Friday Show ซึ่งก็ได้เปิดใจเล่าถึงจุดตกต่ำที่สุดในชีวิตของตนเอง รวมถึงเรื่องที่เคยดื่มหนักจนเกือบตายมาแล้ว จุดเริ่มต้นของความตกต่ำคืออะไร เติ้ลบอกว่าชีวิตกำลังสวยหรูเลย กำลังดีมากครับ ละครเข้ามา เจ็ดถึงแปด เรื่อง มีอยู่วันหนึ่งออกไปสัมภาษณ์ เช้าตื่นขึ้นมาคดีไฟ เติ้ล ธนพลลักไฟหลวง วันนั้นเป็นวันที่ทำให้ผมรู้จักคำว่าแพนิค แล้วคุณทำยังไง คุณรู้เรื่องไหม เติ้ลบอกว่าไม่รู้ครับ มันสั่น มันควบคุมร่างกายไม่ได้ ข้างหลังหัวมันเย็นวูบวาบ เรียกว่าพังทลาย ถึงจุดต่ำสุดแล้ว มันไม่มีอนาคต เรามองอนาคตตัวเองไม่เห็น เราไม่รู้ว่ามันไม่มีงาน ไม่มีอะไรเข้ามาเลย ทุกอย่างมันกำลังจะเสียไป มันล้มแบบปังๆ เหมือนมันล้มจากบันไดปังๆในเวลาอันสั้นครับ ตอนนั้นเคยดื่มหนักและความตั้งใจของการดื่มของเรา คือกินให้มันตายไปเลยจริงไหม เติ้ลบอกว่าให้ตายให้หลับให้หมดสภาพไป ไม่อยากเป็นภาระใคร ไม่อยากอยู่บนโลกแล้ว มันก็เกือบตายจริงๆ มันถ่ายเป็นเลือด ผมไปงานที่บ้านพี่เจี๊ยบเชิญยิ้ม แล้วก็วันนั้นประมาณสักสี่ห้าทุ่ม เข้าห้องน้ำ รู้สึกปวดท้องมาก ท้องป่อง แล้วก็เข้าห้องน้ำก็ถ่ายเป็นเลือด เต็มไปหมดเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณค่ะ